เสร็จแล้วนะคะ แบบสายสายค่ะ แบบสายสาย อันนี้เป็นสิบหกนิ้ว ฮาตาริเหลี่ยมนะคะ หนา ยี่สิบห้า รูกลาง สี่สิบหก กว้าง เจ็ดสิบห้า ใส่ไฟออกหน้านะคะ สามตัวค่ะ หนึ่ง สอง สาม สามตัว อันนี้เป็น สิบแปด นิ้วมิตซูหนึ่งตัวนะคะ สิบแปด นิ้วมิตซูหนึ่งตัวเนี่ยค่ะ สิบแปด นิ้วมิตซูหนึ่งตัวเนี่ยค่ะ แบบสายสาย ลูกค้าส่งมาแบบนี้นะคะ ลูกค้าส่งมาแบบนี้ อันนี้คือได้เปลี่ยนแกนเปลี่ยนบูทให้นะคะ นี่เปลี่ยนมอเตอร์ ต้องเปลี่ยนครบทุกอย่างนะคะ มิซูมันเป็นแบบนี้เลย สกปรกมากเลยนะคะ เอ่อ ใครที่เอามิซูออกไม่ได้นะคะ ช่างใหญ่เขาก็ผ่าแบบนี้นะคะ ผ่าออกเลย ผ่า ผ่าแบบนี้ค่ะ แล้วเวลาประกอบเข้าไปก็ขันน็อต ก็ใช้งานได้ปกติเหมือนเดิมนะคะ นี่เห็นไหม ดูต้องเปลี่ยนออกนะคะ เปลี่ยนบูทออกนะคะ ดูมันเป็นแบบนี้นะคะ มันสกปรกมาก แล้วก็แกนค่ะ แกนมันก็สึกแล้วเนี่ยค่ะ แกนมันเป็นแบบนี้ใช้ไม่ได้นะคะ คือต้องเปลี่ยนออก เปลี่ยนให้ลูกค้านะคะ นี่ลูกค้าส่งมาทั้งหัว ให้ช่างใหญ่จัดการให้ และอันนี้ก็เนี่ยค่ะ สามตัว หนึ่ง สอง สาม สามตัว ก็ต้องได้เปลี่ยนให้ลูกค้านะคะ อันนี้แกนมัน แกนมันสึกแล้วค่ะ แกนมันสึกแล้ว ก็คือต้องเปลี่ยนออกให้ลูกค้าหมดเลยนะคะ อันนี้ลูกค้าส่งมาทั้งหัว เนี่ยค่ะ แกนก็จะเป็นประมาณนี้ แกนก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ มันใช้งานไม่ได้ก็เปลี่ยนออกให้ลูกค้าหมดเลยนะคะ นี่ ลูกค้าส่งมา สี่ สี่ตัวค่ะ สี่ตัว เป็นอ่าฮาตาริสามตัวนะคะ แล้วก็เป็นมิซูหนึ่งตัว อันนี้ก็เสร็จแล้ว เดี๋ยวก็จะทาวานิชไว้คืนนี้เลย พรุ่งนี้ก็เดี๋ยวจะมาถ่ายให้ดูนะคะ เดี๋ยวช่างใหญ่ก็จะเปลี่ยนบูทเปลี่ยนแกนเปลี่ยนทุกอย่างนะคะ นี่ค่ะ แล้วอันนี้ก็ลูกค้าสั่งเข้ามาใหม่ สิบหกกลมสองตัว และนี่ตัวใหญ่ของจีนนะคะ ลูกค้าส่งมา ลูกค้าส่งมานะคะ เนี่ยค่ะ ก็ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกๆออเดอร์ ถ้าไม่มีลูกค้าก็ไม่มีช่างใหญ่สายลมผลิตผลงานดีๆให้ลูกค้าใช้กันนะคะ ดูคลิปให้จบนะคะ คลิปมีอยู่หน่อยเดียวนะคะ สวัสดีค่ะ